สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม TRNRK วันนี้เรามาต่อกันในซีรีส์ของการแนะนำปืน meta วันนี้เราเดินทางมาตอนที่สามแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็กด Subscribe นะครับ ก็สำหรับคนที่เข้าใหม่นะครับก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไม่เสียใจแน่นอน เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เรามาถึงสายที่สามครับ ก็คือสาย Engineer นะครับ ก็คือพวกที่เขาทำลายรถถัง พวกที่เขาถืออาวุธหนักนั่นเองครับ วันนี้ผมก็มีปืนดีๆ มานำเสนอทุกคนครับ โดยปืนของ Engineer นะครับจะแบ่งออกเป็น สี่ สายนะครับ Rifle Shotgun แอล เอ็ม จี แล้วก็ Marksman ครับผมมาในหมวดแรกครับ หมวดของ Rifle ปืนนี้เนี่ยผมมองข้ามไปบ่อยมาก ปืนกระบอกนี้ก็คือปืน เอ เค สิบสอง ครับ เพื่อนๆรู้ไหมผมแต่งแค่นี้ไปอ่ะปาร์ตมันยิงดีมากเพื่อนๆ คือขอให้มันได้แต่งพอนะครับ เอ เค กระบอกนี้ บวกกับการที่เราใช้ gyro แล้วก็ใช้การตั้งค่า ผมบอกเลยว่า โอ้โห โคตรนิ่ง แล้วก็ด้วยความที่เป็น เอ เค เพื่อนๆ damage มันเนี่ยก็จะสูงกว่าปืนที่มันเป็นปืน Assault ทั่วไปทำให้ เอ เค เนี่ยมันยิงแป๊บเดียวก็เดี้ยงแล้ว ถ้าทุกคนนะครับมีการคุมปืนที่ดี บวกกับมีทักษะในการคุมปืนเนี่ยปืนนี้โคตร โอ พี ผมแต่งไปแค่นี้แต่ว่าโอ้โห ผมยิงได้หลายตัวมากเลยนะ ในสายของ Engineer เนี่ยที่เขาไม่มีปืนที่มันนิ่งๆเนาะเพราะว่าปืนที่เราเห็นส่วนมากเนี่ยแต่ละปืนเนี่ยของไรเฟิลเนี่ยคาสิบห้าเนี่ยเป็นปืน base พื้นฐานทั่วไปที่ทุกคนใช้ได้ เอ เค เอส เนี่ยลั่นช้านะเพื่อนๆ เอ็ม สิบหก เนี่ยโอ้โห ผมยิงไปนะ หลายสิบนัดมากไม่ค่อยตาย คิว บี แซด นี่ก็บอลผีเข้าผีออกครับ ยิงดีบ้างไม่ดีบ้างนะ จี สาม เนี่ยโอ้โหลั่นช้าจัดนะเพื่อนๆ SCAR H เนี่ยก็ลั่นช้านะแต่ผมยังไม่ได้ลองเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะ อาร์คเนี่ยก็ถือว่ายิงดีนะครับไปดูคลิปที่ผมรีวิวใน Recon ได้ อันนี้เนี่ยโอ้โหเพื่อนบอกว่ามันลั่นช้านะมันแรงก็จริงแต่ว่ามันลั่นช้ามากส่วน เอ็ม เจ็ด เนี่ยก็มันเหมือน SCAR นะคล้ายๆ SCAR เอ เค เอฟ สอง เลยเป็นปืนที่ไรเฟิลที่ผมเลือกใช้เป็นปืนที่ค่อนข้างดี ต่อมาในหมวดของ แอล เอ็ม จี แอล เอ็ม จี มี สี่ กระบอกครับผม เอ็ม สองสี่เก้า คิว เจ บี พี เค เอ็ม แล้วก็ เอ็ม สองห้าศูนย์ แอล เอ็ม จี เนี่ยผมพูดเลยว่ามันดีทุกกระบอกจะได้ผมไปลองมานะ เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ยเป็นปืนเริ่มต้นที่ดีมากๆคือขอแค่ถ้าเราแต่งดีๆเนาะอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าขอแค่คุณลากเป้าให้ตรงตัวศัตรูพอเอาง่ายเรื่องคุมปืนเนี่ยเดี๋ยวของแต่งเดี๋ยวอะไรของคุณมันคุมเองมันนิ่งมากนะขอแค่ลากเป้าให้ตรงก็พอบวกกับมันรัวนะเพื่อนๆรัวมากๆสำหรับแต่คุณ แอล เอ็ม จี เนี่ยต่อมาปืนนี้ก็ดีเหมือนกันแทบไม่ต่างอะไรกับสองสี่เก้าเลยแต่แค่ชื่อเหมือนกันอารมณ์มันจะเหมือนเหมือนกันเลยเพื่อนๆสังเกตดิอัตราการยิงเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยกว่าๆโซนนี้แปดร้อยนะครับผมส่วนความเสียหายกับระยะเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันต่อมาสองกระบอกนี้จะเป็นปืนที่ลั่นช้าเพื่อนๆลั่นช้าแต่นิ่งมันจะแลกมาด้วยคำนี้คือสองกระบอกบนเนี่ยมันจะลั่นเร็วนะแต่ว่าการเกาะกลุ่มของกระสุนน่ะมันจะโปรยๆอธิบายยังไงดีมันจะก็สายไปสายมาตามแบบของมันแต่มันนิ่งนะเพื่อนๆถ้าแต่งดีๆส่วนไอ้ สองกระบอกที่มันลั่นช้าเนี่ยคือจังหวะมันดีอะเพื่อนๆจังหวะมันเป็นจังหวะของเราการยิงของแต่ละนัดเนี่ยเหมือนกับว่าจังหวะ reflex ของคนเราอ่ะมันไปตรงกับจังหวะของปืนพอดีทำให้โอกาสโดนเนี่ยมันสูงกว่าสองกระบอกเนี้ยมันขึ้นชื่อครับเรื่องระยะแล้วก็ความแรงแล้วสังเกตกระบอกนี้นะเขาแถมคือผมไม่ได้แต่งนะขาซ้ายเนี่ยเขาแถมมาให้ทุกคนสังเกตครับเวลาขาซ้ายเนี่ยมันจะกางออก auto นะมันจะกางออกสองกรณีที่ผมเห็นก็คือกรณีที่หนึ่งนอนถ้าเรานอนยิงมันจะเอามือซ้ายเอื้อมไปกางขาซ้ายใครเคยสังเกตบ้างกรณีที่สองคือกรณีที่เราประทับกับ cover เช่นเราเอาปืนนะครับเราเนี่ยไปจ่อไปอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็ขึ้น scope ใกล้ๆกับถุงทรายหรือบังเกอร์สังเกตว่ามือข้างซ้ายของโอเปอเรเตอร์เราเนี่ยมันจะยื่นไปหยิบไปกางขาซ้ายออกมาและมันจะนิ่งมากเพื่อนๆเป็นปืนตั้งรับที่ค่อนข้างดีสำหรับ แอล เอ็ม จี เล่นได้ทุกกระบอกเลยแต่ผมแนะนำก็ เอฟ สองสี่เก้า แหละเราไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเพราะว่าเขาจัดให้เราเลี้ยวสูงสุดเลยนะครับไม่ต้องปลดเวลปืนส่วน Marksman มีกระบอกเดียวถามว่าดีไหมดีครับดีมากๆเลยผมเอาแบบสั้นๆไปไล่ยิงคนถึงมันจะดีดไปบ้างนะเพื่อนๆแต่ด้วยความมันเป็น Marksman อ่ะมันแรงกว่าชาวบ้านไงมันยิงดีคือปุ๊บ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 มันก็ตายละแต่ว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยคุณต้องคุมปืนนิดนึงนะครับเพราะมันดีดมัน feel คล้ายๆ เอ็ม เค ใน พับ จี Mobile นะถ้าใครนึกภาพไม่ออกมันจะประมาณนั้นเลยอีกอย่างเนี่ยของแต่งเนี่ยโหมันเป็น Marksman ที่หลากหลายเพื่อดูดิผมใส่เนี่ยแม็กห้าสิบนัดไปนะ แอล เอ็ม จี บ้าอะไรใส่แม็กห้าสิบนัดโทษที Marksman อะไรใส่แม็กห้าสิบนัดงงมากนะเนี่ยแต่งเป็น แอล เอ็ม จี นะครับใส่แม็กแบบเหมือน STANAG พวกนี้นะโอ้โหแล้วดูดิผมแบบไม่ต้องใส่ scope ใหญ่นะ scope เล็กเอาไปไล่ยิงคนเป็น แอล เอ็ม จี เลยเป็นทางเลือกเป็นทางเลือกสำหรับใครที่เอ่ออยากได้ แอล เอ็ม จี ที่มี damage นะครับมี damage ที่แรงอ่ะประมาณนี้เออเพิ่มเติมลืมบอกไปซองกระบอกนี้นะครับลอง พี เค เอ็ม กับ เอ็ม สองห้าศูนย์ ทุกคนดู damage ดิไอ้กระบอกเนี่ย เอ็ม สองห้าศูนย์ เนี่ยมันแลกความลั่นช้าด้วย damage สามสิบสี่ปาติโทแลกความลั่นช้านะครับห้าร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีมากับ damage สามสิบสี่โอ้แม่เจ้าแรงจัดๆระยะทำการที่สี่สิบเมตรก็พอๆกับเรายิง Marksman Mini นะประมาณนั้นเลยไม่เกินสิบนัดไปเดียวก็ร่วงแล้วบวกกับนั่นแหละเราตั้งขาซ้ายได้ที่ผมบอกไปนิ่งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างในเกมเหมือนเดิมครับผมว่าปืนแต่ละปืนเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงไปดูกันเลยอันนี้ผมบอกไปนะครับว่าผมเนี่ยไม่เคยที่จะมอง เอ เค สิบสอง นะเพราะว่าส่วนตัวผมนะครับไม่ค่อยชอบเล่นปืนตระกูล เอ เค เท่าไหร่หนึ่งก็คือเนื่องจากทรงมันเนาะสองก็คืออาจจะเป็นพวกของแต่งแต่เกมเนี้ยมันต่างออกไปเว้ยของแต่งเกมเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลากหลายบวกกับเกมนี้เนี่ยถ้าจะเทียบ recoil เนี่ยผมว่าเกมเนี้ยมัน recoil น้อยนะไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะถ้าเทียบกับเกมอื่นนะเกมนี้เนี่ยแรงดีดปืนเนี่ยถ้าเราแต่งมันน้อยมากเพื่อนๆขนาดผมอะ เอ เค ผมอะเวลแค่สามสิบนะแต่งไปนิดเดียวเองแล้วก็ไปลองยิงคนคือแบบโหดมากๆอะนะคือข้อเสียอย่างเดียวคือเราไม่ได้ใส่แม็กใหญ่ไปกระสุนมันเข้าเป้ามันวิ่งเร็วมากเพื่อนๆมันแบบคือเป็นปืนที่ผมไม่คิดจะเล่นแต่ว่าเหมือนมีคนเข้ามาคอมเมนต์แนะนำว่า เอ เค สอง หายไปได้ไงแล้วคือผมมาเจอในจังหวะนี้ก็คือแบบปืนที่ Engineer เขาแบกน้ำหนักเบาสุดเนาะในคือแบบในตระกูลนี้เขาแบกเพราะว่าปกติ Engineer เนี่ยเขาจะแบกปืนหนักแล้วพอมีปืนเบามาให้แบกเนี่ยโอ้โหมันสบายเลยมันคล่องตัวหมดอะปืนอื่นมันก็เบานะแต่ถามมันเล่นดีไหมมันก็ไม่ดีเท่าปืนนี้ก็เลยยกให้ เอ เค สอง เป็นหนึ่งในปืนที่ดีที่สุดของตระกูล Engineer ต่อมา แอล เอ็ม จี ที่ผมเล่นนะครับผมลองเล่นกระบอกอื่นละแต่ว่าผมคิดว่าสองกระบอกนี้แหละมันเป็นกระบอกที่คุณเลือกใช้ได้เลยนะครับคือผมเลือกมาจากตระกูลที่ลั่นเร็วกับลั่นไม่เร็วอ่ะมาดูลั่นเร็วก่อนลั่นเร็วเนี่ยถ้าคุณเน้นกราดไปเลยนะผมแนะนำกราดเน้นแบบวิ่งวิ่งหน่อยบุกบุกเงี้ยเอา เอ็ม สองสี่เก้า ไปข้อดีหนึ่งเคยคือของแต่งเขามีให้พร้อมข้อที่สองคือมันรัวเพื่อนๆมันรัวมากนะปืนกระบอกนี้มันรัวจนทำให้การลากเป้าของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแต่ว่าอย่าลากเพลินเกินไปเพราะมันจะไม่โดนคือต้องแบบสติกับมันนิดนึงเพราะมันแบบไปเรื่อยอ่ะมันปึ๊บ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 มันไปเรื่อยออกมาเลยอีกอย่างหนึ่งปืนกระบอกนี้เนี่ยมันใช้ได้ทุกตัวมันสบายตรงที่นี้แหละนะครับไม่เหมือนกับสาย recon ที่บางปืนมันก็ใช้ไม่ได้เนาะแต่ เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ยคุณจะเล่นเอ่อ Shepherd คุณจะเล่นอุลุรุคุณจะเล่นไอตัวโลมันก็ได้เลยเป็นปืน แอล เอ็ม จี Light Machine การเริ่มต้นที่ดีมากฝาก เอ็ม สองสี่เก้า ไว้ด้วย ต่อมาในตระกูล แอล เอ็ม จี นะครับผมที่ผมบอกไปเนาะผมแบ่งเป็นสองประเภทก็คือประเภทลั่นเร็วกับประเภทลั่นช้า เอ็ม สองห้าศูนย์ เนี่ยก็ตระกูลเดียวกันแหละเพราะว่าดูชื่อแล้วนะครับสองสี่เก้า สองห้าศูนย์ ก็น่าจะเป็นพี่น้องกันนะครับไอ้น้องเนี่ยสองสี่เก้าเนี่ยลั่นเร็วแต่ว่าเบาไอ้คนพี่เนี่ยลั่นช้าแต่ว่าหนัก damage สามสิบสี่ซึ่งมากกว่า เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ยเกือบเกือบเท่าตัวนะบวกกับแถมขาซ้ายมาให้ไม่ต้องแต่งเพิ่มทำให้อะไรทำให้เวลาเราประทับยิงนะครับหรือว่านอนยิงเนี่ยมันนิ่งเหมาะสำหรับการกาดนะครับไอ้ปืนกระบอกเนี้ยเราไม่สามารถแต่งแม็กเล็กได้นะคือเขาจะบังคับให้เป็นแม็กใหญ่มันก็มีข้อเสียตามมาก็คือมันจะช้ากว่าเขาแต่ว่าก็เหมาะสำหรับการตั้งรับนะครับเพราะว่าการตั้งรับเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะไปเดินไถคือถ้าคุณอยากได้แต้มอ่ะคุณก็ต้องยิงภายใน site ของคุณเพื่อจะได้แต้มและการตั้งรับแบบเนี้ยทำให้ปืนไอ้กระบอกเนี่ยถึงมันจะสู้ที่แคบได้ไม่หนักก็จริงนะครับแต่ว่าคุณคิดดูดิสมมุติมีคนวิ่งทะเลอะทะล่ามาในระยะ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรแล้วคุณอัดไปอ่ะสามนัดนี่ก็เกือบตายนะไม่เลยสามนัดคือตายเลยสามสิบสี่คูณสามได้เท่าไหร่เก้าสิบ หนึ่งร้อยสองนะครับตายพอดีนะคือท่านระยะใกล้ๆเนี่ยขอแค่สามนัดพอตึบๆๆอ่ะเดี๋ยวทดสอบกันนะครับว่าระยะใกล้ๆแค่นี้มันจะตายไหมสามนัดหนึ่ง สอง สามตายนะครับผมระยะแค่นี้ขอสามนัดพอนะโคตรแรงอ่ะเพื่อนๆคือคุณจะมารัวขนาดไหนคุณจะมาโปรยใส่ผมขนาดไหนอ่ะคือผมขอสามนัดตึบตึบตึบตายตามนั้นนะครับเป็น แอล เอ็ม จี ที่โอ้โหแรงแรงมากๆ ต่อมากระบอกสุดท้ายนะครับผมจะเป็นทางฝั่งของ เอ็ม สิบสี่ อย่างที่ผมบอกไปถ้าคุณเคยเล่นเกม พับ จี Mobile มาก่อนอารมณ์มันมันเหมือนเหมือน เอ็ม เค นะถึงชื่อเหมือนกันอะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมือนรูปลักษณ์เอ่ยอะไรเอ่ยหรือว่ามันอาจจะเป็นชื่อหนึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันลองคอมเมนต์บอกกันนะครับมันเป็นอีกชื่อหนึ่งของ เอ็ม เค หรือเปล่าหรือว่ามันคนละอันกันแต่ว่ารูปลักษณ์หน้าตาผมว่ามันเหมือนกันเลยแต่ว่านะครับอย่างที่บอกว่าไอ้กระบอกเนี้ยมันแต่งหลากหลายมากเลยนะคุณจะเอาไปเป็นปืนเคาะก็ได้แต่มันจะดีดหน่อยมันจะไม่ดีเท่ามินิมันจะดีดผมลองละคุณจะเอาเป็นปืนเดินไถ ก็ได้ เพราะว่าอะไรของแต่งที่เขาให้มาบวกกับการลั่นกระสุนที่ไม่ได้น่าเกลียด บวกกับ damage ที่มันเหนือกว่า แอล เอ็ม จี ทั่วไปที่ไม่ใช่เอ่อ เอ็ม สองห้าศูนย์ มันก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่าง เอ็ม สองห้าศูนย์ กับพวก แอล เอ็ม จี ตระกูลยิงรัว ผมจะให้มันถ้าจัดอันดับนะครับ ความรัวความแรงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะอยู่ตรงกลาง balance คุณจะแต่งไปสอง build ก็ได้ สมมติว่าคุณอยากใช้ skill ของ Engineer แต่ว่าอยากได้ความยิงใกล้เหมือนกับพวก Recon คุณก็แต่งเป็น build ของใส่ scope ยาวลำกล้องยาวเป็นปืนเคาะไปนะครับ แต่ถ้าคุณอยากได้บิวของปืนสายไถ แอล เอ็ม จี คุณก็ใส่บิวนี้ไป เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดปืนไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นปืนที่ดีครับดี อ่าสี่กระบอกวันนี้ที่ผมได้มาก็นะครับ อ่ะ อีกรอบนะครับไรเฟิลก็จะเป็นในฝั่งของ เอ เค เอฟ สอง ดีมากนะครับ ผมลืมไปได้ไงนะ shotgun ไม่พูดถึงเพราะว่าเล่นไม่ค่อยเป็น แอล เอ็ม จี นะครับมี สอง ตระกูล ตระกูลลั่นเร็วแต่เบากับตระกูลลั่นช้าแต่หนัก ลั่นเร็วแต่เบาจะเป็น เอ็ม สองสี่เก้า ลั่นช้าแต่หนักจะเป็น เอ็ม สองห้าศูนย์ Marksman นะครับก็คือ เอ็ม สิบสี่ คุณสามารถเลือกแต่งได้ สอง สาย สาย Marksman จ๋าๆ ใส่ scope ไกลลำกล้องยาว ยิงไกลๆไป แต่ว่าถ้าต้องการสายที่ balance ระหว่าง แอล เอ็ม จี ลั่นเร็วลั่นช้าอย่างที่ผมบอกไปแกก็แต่งแบบนี้ไปนะครับจะเป็น balance ของ แอล เอ็ม จี ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ผมทำคลิปแบบนี้มาอีกแน่นะครับ ฝากกดไลค์เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เพื่อเป็นความรู้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ